ตอนที่ยี่สิบเก้า ประตูถูกปิดลงอีกครั้ง สีหน้าขององค์หญิงเย็นเยือกเหมือนน้ำค้างแข็ง เจ้าทำอะไรเอาแต่ใจเช่นนี้ นึกหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบมีแต่เจ้าเพียงผู้เดียว หากคนที่กระโดดลงไปช่วยเจ้าไม่ใช่ราชบุตรเขย แต่เป็นชายอื่น แล้วพวกสาวใช้จำได้ว่าเจ้าเป็นอนุของราชบุตรเขย เจ้าจะทำให้ราชบุตรเขยทำอย่างไร หรือต้องให้ข้าขับเจ้าออกด้วยตนเอง จือจือไม่ทันคิด นางคิดไม่ทันจริงๆ ไม่ว่าจะชาติก่อนหรือชาตินี้ นางก็หัวเดียวกระเทียมลีบ นับตั้งแต่ออกเรือนมา บิดากับน้องชายก็เหมือนจากไปแสนไกล นางต้องมาอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยนี้เพียงผู้เดียว กล่าวกันว่าก่อนตาย คนเราจะระลึกถึงเรื่องดีๆในชีวิต นางเองก็เช่นกัน ตอนที่ถูกโบยจนตาย นางร้องไห้ เจ็บปวด ทรมาน คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงน้องชาย แต่ไม่มีใครมาช่วยนางเลยสักคน จากนั้นนางก็รำลึกถึงความอ่อนโยนเล็กๆน้อยๆ ก่อนตายจากชายที่ถูกใส่ไข้ปักปำไม่ต่างจากนาง อย่างน้อยนางก็ไม่ต้องตาย ทั้งที่ยังเปลือยกายอย่างน่าอนาถ จือจือไม่อยากแก้แค้นแล้ว แต่บุญคุณเล็กๆคานั้น นางยังอยากจะตอบแทนอยู่ดี นางอยากบอกอีกฝ่ายให้ระวังองค์หญิงให้มากๆ นางจึงตั้งใจแฝงตัวเข้าไปในงานชมดอกโบตั๋น ใครเลยจะรู้ว่ายังไม่ถึงหนึ่งถ้วยชาก็ถูกจับได้เสียแล้ว นางแค่คิดจะแอบไปหาผู้ชายคนนั้นเพื่อเตือนเขา นี่เป็นสิ่งเดียวที่นางทำได้ในตอนนี้ พูดสิ เห็นว่าจือจือเอาแต่เงียบไม่พูดไม่จา โทสะในใจองค์หญิงก็ยิ่งลุกโชน จือจือมองคนตรงหน้า ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งเจ็บปวด ริมฝีปากสั่นระริก ขอบตาแดงก่ำ สุดท้ายนางก็สูดจมูก แล้วร้องไห้ออกมา จือจือถูกองค์หญิงดุใส่จนร้องไห้ คนดุชะงักไปเมื่อเห็นน้ำตานาง ก่อนจะเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาใหม่ ทำไม ต่อว่าแค่ไม่กี่คำก็ร้องไห้เสียแล้วหรือ หัวใจทำมาจากกระเบื้องหรือไรกัน จือจือหลุบตา น้ำใสหยดหนึ่งไหลกลิ้งลงมาตามแก้ม เนื่องจากตกน้ำนางจึงเปียกปอนไปทั้งตัว ใบหน้าเรียวเล็กซีดเผือด ดูน่าสงสารจับใจ ตอนนี้ยังมานั่งร้องไห้เงียบๆอีก องค์หญิงนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะดึงผ้าห่มที่อยู่ข้างๆมาห่อร่างนางอย่างแน่นหนา น้ำเสียงก็ไม่เย็นชาเท่าเมื่อครู่ ห้ามร้องนะ เด็กสาวดึงผ้าห่มเงียบๆด้วยความระทมใจ หากองค์หญิงทรงคิดว่าหม่อมฉันทำให้ชื่อเสียงของตำหนักมัวหมอง ทรงโบยหม่อมฉันให้ตายเถอะเพคะ ประโยคสุดท้ายแฝงไว้ซึ่งความโดดเดี่ยว นางร้องไห้เสียจนนัยน์ตาฉ่ำ รู้สึกว่าตนเองดูไม่ขึงขังพอ ทว่าตอนนี้ไม่มีแพร่พกอยู่ในมือเสียด้วย หลังจากลังเลเล็กน้อย นางก็ดึงผ้าห่มมาเช็ดน้ำตาบนใบหน้าแทน จือจือคิดดีแล้ว ถึงตาย ก็จะไม่ยอมทำตัวอ่อนแอต่อฝ่ายตรงข้ามเด็ดขาด องค์หญิงก้มหน้ามองลูกหนูตรงหน้าที่ร้องไห้เสียจนน้ำตานอง หายใจหายคอแทบไม่ทัน มิหนำซ้ำยังใช้ผ้าห่มเช็ดน้ำตาเสียอีก นางต้องเม้มปากแน่นถึงจะห้ามตนเองไม่ให้หัวเราะออกมาได้ จือจือไม่ล่วงรู้เลยสักนิดว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ รู้แต่เพียงว่าตอนนี้ตนช่างเหมือนจอมยุทธหญิงผู้ยึดมั่นในคุณธรรม ที่เคยฟังมาจากนักเล่าเรื่องเสียนี่กระไร เพื่อตอบแทนบุญคุณแล้ว ต่อให้ถูกคนชั่วจับไปทรมานสถานหนักก็ไม่ยอมลงให้ หึ แม้ว่าจือจือคนนี้ไม่รู้เรื่องหนังสือ แต่ก็ยังยืนหยัดต่อสู้ตามลำพังอย่างกล้าหาญ ตาย องค์หญิงสะกดความขบขันเอาไว้แล้วเอ่ยช้าๆเจ้าไม่ตายหรอก แต่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันนี้จะไม่รอดชีวิตแม้แต่ผู้เดียว นางหมุนตัวเดินออกไปเมื่อพูดจบ จือจือตะลึงงัน ใบหน้าของคนหลายคนผุดวับเข้ามาในสมอง นางรีบผุดผันลงจากเตียงไปคุกเข่าบนพื้นอย่างร้อนรน หม่อมฉันผิดไปแล้ว องค์หญิงโปรดทรงอภัยด้วย องค์หญิงถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทั้งที่ยังผินหลังให้ อะไรกัน เมื่อครู่ยังร้องขอความตายอยู่เลยไม่ใช่หรือ นี่กลับยอมขอร้องข้าเพื่อสาวใช้ไม่กี่คน ข้าคิดไว้แล้ว จะไม่ปล่อยให้สาวใช้สามคนในเรือนเจ้ารอดชีวิตไปได้เด็ดขาด พูดจบก็ทำท่าจะก้าวออกไป จือจือไม่อยากให้ผู้อื่นเดือดร้อนเพราะตนเอง นางโผล่เข้าไปกอดขาองค์หญิงเอาไว้อย่างไม่สนใจอะไรอีก เพราะหากองค์หญิงออกคำสั่งสาวใช้พวกนั้นย่อมไม่มีทางรอด หม่อมฉันขอร้องล่ะเพคะ ทุกอย่างเป็นการกระทำของหม่อมฉันเพียงคนเดียว คนอื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย จือจือสัมผัสได้ว่า ขาที่ตนเองกอดเอาไว้พยายามขยับ จึงกอดรัดแน่นขึ้นอีก ได้โปรดเถอะเพคะองค์หญิง เด็กสาวผู้ซื่อบื้อโผล่เข้ามากอดโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกคนถูกกอดเลยสักนิด ทั้งยังไม่ทันสังเกตด้วยว่าอีกฝ่ายตัวแข็งไปเล็กน้อย จือจือมีชาติกำเนิดต่ำต้อยไม่ได้เติบโตผ่านการเลี้ยงดูอย่างชนชั้นสูง หญิงมีตระกูลหรือจะกอดขาในหญิงแห่งบ้านเช่นนี้ได้ โดยเฉพาะในกรณีที่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นบุรุษยิ่งแล้วใหญ่ แต่จือจือใช้ชีวิตมาแล้วสองชาติ ทั้งยังเคยเป็นวิญญาณล่องลอยอยู่หลายปี นางจึงไม่ใช่สตรีที่สนใจคำสอนสามหลักปฏิบัติห้าจริยา ไม่เช่นนั้นคงไม่กล้าไปหาเซียงจินจีตามลำพัง มิหนำซ้ำยังเตรียมถุงเห่อเปาไปมอบเพื่อสื่อความในให้เขามาสู่ขอ จือจือร้องไห้อย่างเจ็บปวด แค่คิดว่าองค์หญิงจะลากผู้อื่นมาเดือดร้อนด้วย นางก็ยิ่งกอดขาอีกฝ่ายแน่นขึ้น ด้วยรู้ว่าหากผู้นี้เดินออกจากเรือนไป ทั้งที่ไฟโทสะยังไม่มอด วันนี้จะต้องมีคนตายมากมาย นางไม่สนใจชีวิตมดปลวกเหล่านี้อยู่แล้ว ตอนนี้จือจือตระหนักแจ้งว่าจอมยุทธหญิงผู้ยึดมั่นในคุณธรรมของนักเล่าไม่ได้เป็นกันง่ายๆทรงลงโทษหม่อมฉันเถอะเพคะ หม่อมฉันยินดีรับโทษทัณฑ์ทุกอย่างได้โปรดเถอะเพคะ จือจืออ้อนวอนเสียงเครือ นางไม่เห็นเห็นว่าตอนนี้คนที่ตนเองกอดใบหูได้กลายเป็นสีแดงแจ๋ แม้แต่ใบหน้าขาวเนียนยังมีสีโลหิตผุดสร้างขึ้นมา นางเป็นกระแอมอย่างขึงขังสองที ปล่อย จือจือฟังไม่ออกว่าน้ำเสียงของอีกฝ่ายแปลกไป รู้เพียงแต่ว่าคนผู้นี้จะไปฆ่าคน จึงยิ่งกอดแน่นกว่าเก่า หม่อมฉันขอร้องเลยเพคะ จือจือร้องเพลงมานาน เวลาพูดเสียงจึงฟังดูเล็กนุ่มอ่อนหวาน ตอนนี้นางกำลังร้องไห้อย่างรวดร้าว มีก้อนสะอื้นเจืออยู่ในคำพูด น้ำเสียงเช่นนี้นางฟังเองไม่รู้สึกอะไร แต่เมื่อฟังผ่านหูคนอื่น แววตาขององค์หญิงสั่นไหวน้อยๆ สุดท้ายก็ก้มลงไปดึงจือจือออกจากตัว แล้วบอกเสียงห้วนว่า เช่นนั้นข้าจะละเว้นเจ้าสักครั้ง หากมีครั้งต่อไปแล้วก็ ข้าไม่ยอมแน่ นางเดินออกไปทันทีเมื่อพูดจบ ไม่เปิดโอกาสให้จือจือเอ่ยคำใด ไฉหลิงเดินเข้ามาเมื่อองค์หญิงลับตาไปแล้ว พอเห็นจือจือนั่งอยู่บนพื้นก็เข้ามาประคองเงียบๆ แล้วใช้แพรพกช่วยซับน้ำตาให้ อีเหนียงห้าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะเจ้าค่ะ จือจือมองสาวใช้อย่างรู้สึกผิด ไฉหลิง ข้าขอโทษ ฝ่ายตรงข้ามหัวเราะ ไม่มีเจ้านายที่ใดขอโทษบ่าวหรอกเจ้าค่ะ อีเหนียงห้า ท่านต้องรู้นะเจ้าคะ ว่าคนบางคนเกิดมา เพื่อย่างเท้าไปบนกระดูกของผู้อื่น จือจือฟังเข้าใจครึ่งไม่เข้าใจครึ่ง แต่ไฉหลิงไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่านั้น แค่ช่วยนางเปลี่ยนเสื้อผ้าจนเสร็จเรียบร้อย แล้วตามหมอเจิงมาตรวจชีพจรให้ กันนั้นจือจือก็ยังล้มป่วยอยู่ดี นางนอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงหนึ่งวันเต็ม หมอเจิงบอกไฉหลิงว่าเป็นเพราะนางเสียขวัญ ไม่มีอะไรน่ากังวล ตอนที่จือจือฟื้นขึ้นมาไฉหลิงคอยเฝ้าอยู่ข้างๆ เรือนฉุยไฉมีสาวใช้เพิ่มขึ้นอีกสองคน ชื่อเจี้ยนตันกับหลินเซียน และสาวใช้ระดับล่างอีกสามคน เจี้ยนตันยังอยู่ในวัยดรุณ ดูแล้วน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับจือจือ อุปนิสัยร่าเริงแจ่มใส มีฝีมือเกล้าผมเป็นเลิศ ส่วนหลิงเซียนนั้นโตกว่าหน่อย บุคลิกสุขุมเรียบร้อย เชี่ยวชาญการชงชา เลยกลายเป็นว่าจือจือมีสาวใช้ประจำตัวสามคน ถึงอย่างนั้น นางก็ยังชอบไฉหลิงมากกว่าเล็กน้อย เพราะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างนางมาตั้งแต่ชาติก่อน แม้องค์หญิงจะบอกว่าครั้งนี้ยอมละเว้นโทษให้จือจือ แต่ก็ยังให้คนไปสืบมาว่าใครพานางเข้าไปในงาน สุดท้ายสืบไปเจอตัวสาวใช้นามจือจู่ จือจือผู้นี้เป็นสาวใช้ประจำตัวอีเหนียงสาม พอถูกสาวมาถึงตัวก็เอาหัวโขกเสาฆ่าตัวตายตรงนั้น ไฉหลิงกระซิบ บ่าวไปสืบมาแล้ว กลัวหมัวมัวไม่ได้ตั้งใจจะโบยสาวใช้คนนั้นจนถึงตายหรอกเจ้าค่ะ แต่นางเพิ่งจะเข้าไปในห้องก็ชิงฆ่าตัวตายเสียก่อน จือจือตะลึงงัน เป็นไปได้อย่างไร จือจู่ อีเหนียงสาม สาวใช้บอก อีเหนียงห้า อย่าพูดเรื่องนี้กันอีกเลยเจ้าค่ะ แค่องค์หญิงยอมอรุ่มอร่วยถึงเพียงนี้ ถือว่าเป็นโชคครั้งใหญ่ในคราวเคราะห์ของพวกเราแล้ว เมื่อมีสาวใช้เพิ่มขึ้นมาอีกสองคน จือจือยิ่งสัมผัสความรู้สึกของเจ้านายได้ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวนี้ไม่ว่านางจะทำอะไร ก็มีสาวใช้คอยตามหลัง กระทั่งไปปลดทุกข์ยังมีสาวใช้หนึ่งคนเฝ้าอยู่ข้างนอก งานนอนเฝ้านางตอนกลางคืน ไฉหลิงก็ไม่ต้องทำคนเดียวอีกต่อไป เพราะสับเปลี่ยนเวรกันสามคน ไฉหลิงบอกว่า เผยหลันเป็นผู้คัดเลือกสาวใช้สองคนนั้นส่งมาให้ด้วยตนเอง ตอนแรกจือจือไม่รู้สึกว่าสาวใช้สองคนนั้นมีความพิเศษแต่อย่างใด จนกระทั่งวันหนึ่งนางออกไปเดินเล่นนอกเรือน แล้วเผลอเหยียบก้อนหินจนทำท่าถลายลื่น เจวียนตันที่เดิมทีอยู่ห่างออกไปหลายก้าวสามารถเข้ามาประคองนางไว้ได้ในพริบตาเดียว ความตกตะลึงวาบขึ้นในดวงตาจือจือ จบกันเจวียนตันผู้นี้รู้วรยุทธ์ แล้วข้าจะหนีไปจากตำหนักองค์หญิงอย่างไร วันที่สิบห้าเวียนมาบรรจบอีกครั้ง จือจือตื่นนอนแต่เช้า นึกถึงสภาพตนเองตอนที่เผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามครั้งก่อน ก็ทั้งโกรธทั้งอาย วันนี้ขอแค่ไปถึงอย่าได้เกิดเหตุอะไรก็พอ ไฉหลิงเลือกเสื้อผ้าให้เป็นกระโปรงรัดอกยาวรับพื้นสีหมอก ทับด้วยเสื้อคลุมผ่าหน้าแขนสอบสีงาช้าง เจวียนตันเก้าผมเป็นมวยทรงสูง สองมวยแบบที่เรียกว่าทรงมีดคู่ ปักปิ่นสับรูปดอกไม้ทำจากหยุดไว้มวยละอัน เดินออกจากเรือนได้ไม่นาน จือจือเจออีเหนียงรองโดยบังเอิญ สีหน้าของฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเห็นนาง ก่อนจะเดินเข้ามาทักทายอย่างสนิทสนม น้องห้าก็จะไปเข้าเฝ้าองค์หญิงเหมือนกันหรือ อืม วันนี้เป็นวันสิบห้านี่เจ้าคะ อีเหนียงลองมองการแต่งกายของนาง ชุดนี้ของน้องห้างามจริง ไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วัน น้องห้าเหมือนจะผุดผ่องขึ้นกว่าเดิมเสียอีก จือจือมองอีกฝ่าย พี่รองต่างหากที่งามอย่างแท้จริง หยาดฟ้ามาดินราวกับเทพธิดาเลยทีเดียว อีเหนียงลองหัวเราะขัน คำนี้ข้ามิกล้ารับ ทั้งแผ่นดินคงมีสตรีไม่กี่คนหรอกที่งามถึงเพียงนั้น ยิ่งเทียบกับองค์หญิงแล้วข้ายิ่งไม่อาจหาญเข้าไปใหญ่ องค์หญิง น่ากลัวว่า นางคงไม่ชอบคำว่างามหยาดฟ้ามาดินราวกับเทพธิดาหรอกกระมัง จือจือรู้จักคำชมอยู่แค่ไม่กี่คำนี้ล่ะ หากคุยกันต่อ นางก็ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดแล้ว จึงแซ่เปลี่ยนเรื่อง พี่รอง พวกเรารีบกันไปเถิดเจ้าค่ะ พวกนางเจออีเหนียงสามและอีเหนียงสี่ตรงทางเข้าตำหนักบรรทมขององค์หญิง อีเหนียงสามออกอาการชัดเจนกว่าเดิมเมื่อเห็นจือจือ ถึงกับรีบสะบัดหน้าเผลอไปอีกทาง ขณะที่อีเหนียงสี่เดินเข้ามาทักทาย พี่รอง น้องห้ามาด้วยกันหรือ จือจือมองสีหน้าผ่องใสของอีเหนียงสี่ แล้วนึกถึงเรื่องที่สวีฉากลายเป็นจือจู สาวใช้ของอีเหนียงสี่กลายเป็นสาวใช้ของอีเหนียงสาม ช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน แต่ลองคิดดู ตอนสาวใช้ผู้นั้นมาหานาง บอกว่าตนเองชื่อสวีฉา นางก็เชื่อ อีกทั้งพอเจอซุยชูที่ศาลาเหล่าเหวียน ซุยชูก็ไม่ได้เรียกชื่อสวีฉาแต่อย่างใด บังเอิญเจอกันกลางทางเท่านั้น เอาล่ะเอาล่ะ พวกเราเข้าไปกันเถอะ อีเหนียงรองตอบ อีเหนียงสี่ยกพัดกลมขึ้นบังขึ้นหน้า แล้วขยิบตาให้จือจือ ได้เวลาเข้าไปแล้วล่ะ จือจือเหมือนจะเข้าใจอะไรขึ้นมาเราๆ นางหลุบตาเดินตามคนอื่นเข้าไปข้างใน วันนี้หลังจากอบรมกฎระเบียบแล้ว พวกนางได้รับเชิญให้อยู่ต่อ ชิงใต้ นางกำนัลประจำพระองค์บอกด้วยใบหน้ายิ้มละไมว่า อากาศร้อนจัด องค์หญิงมีรับสั่งให้อีเหนียงทุกท่าน ดื่มน้ำลูกบัวต้มไปเหอกันก่อน ค่อยกลับ นอกจากนั้นก่อนจะเข้าฤดูใบไม้ร่วง ทุกท่านไม่ต้องมาถวายบังคมกันแล้ว เพราะองค์หญิงกับราชบุตรเขยจะตามเสด็จฮ่องเต้หนีร้อนขึ้นเหนือ จือจือกระพริบตาปิบๆ โอกาสของนางมาถึงแล้ว ทว่าเพิ่งจะกลับมาถึงเรือนชุยไฉ เผยหลันก็มีข่าวมาแจ้ง ยินดีด้วยเจ้าค่ะอีเหนียงห้า องค์หญิงทรงให้อีเหนียงห้าตามเสด็จหนีร้อนไปด้วยกัน จือจืออึ้งไปทันที นางเดินเข้าห้อง เก็บของมีค่าที่เอาออกมากลับที่เดิมเงียบๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ